สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ๋าทานข้าวกันเพื่อนๆจ๋าพี่หมูแกงใต้รู้จักกันเนี่ยคิดแม่หมดเนี่ยสี่สิบบาทให้แม่มาซะเยอะเลยเพื่อนๆเอ้ยอ่าสี่สิบบาทเพื่อนๆจ๋านี่แกงไตปลาราดข้าวแล้วก็ผัดมะเขือหมูชิ้นเพื่อนๆนี่เป็นแบบนี้เลยซ่อมหล่นด้วย รู้สึกเครียดมากเรื่องวัคซีนอะไรก็ไม่รู้ของลูกสาว ปวดหัวไปหมดเพื่อนๆเดี๋ยวขอพักกินข้าวตั้งสติก่อน นี่จ้ะแกงไตปลานะคะคือสอบถามหลายโรงพยาบาลแล้วข้อมูลไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ หรือว่าเราอาจจะเข้าใจผิดฟังผิดฟังบิดเบือนอาจก็เป็นไปได้เราไม่ได้โทษโรงพยาบาลเนาะขอส่วนหนึ่งเราก็อาจจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ฟังแล้วอาจจะไม่ค่อยเข้าใจยิ่งถามก็ยิ่งงงเพื่อนๆอ่า ลูกสาวแม่เขาจะมีฉีดวัคซีนนะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังกินข้าวก่อนนะหิว เดี๋ยวก่อนชิมผัดหมูของพี่หมูก่อนผัดหมูพริกเหลืองมะเขือ อร่อย ผัดหมูพริกเหลืองมะเขืออร่อยเผ็ดเผ็ดแซ่บ อืม อร่อยเผ็ดแซ่บ อืม แล้วก็ไตปลา อืม กินต้องนานแล้วเพื่อนๆ stop แล้วลืมแล้วก็กลับมากินต่อลืมกดอัดโอ้ย นี่เพื่อนๆจ๋า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผัดมะเขือหมูชิ้นแล้วก็ไตปลาร้านพี่หมูแกงใต้สี่สิบบาทเพื่อนๆจานใหญ่ๆแม่กินไปพักใหญ่ๆแล้วแม่ stop แล้วแม่ก็ลืมกดอัดแล้วก็นั่งพูดคนเดียว ไปกันใหญ่แล้วเพื่อนๆจ๋า โทรไปหาโรงพยาบาลโทรไปสอบถามข้อมูลโรงพยาบาลศรีกันมาเพื่อน อยากถามราคาวัคซีน คอตีบไอกรนบาดทะยัก เพราะว่าลูกสาวแม่จะต้องฉีดสิบสองปีเพื่อนๆอายุสิบสองขวบ ลองโทรไปถามรัฐบาลกับเอกชน ว่ามันต่างกันเยอะไหม ที่โรงเรียนมีฉีดฟรีแต่ไม่ครบไงเพื่อนๆได้แต่แต่บาดทะยักกับคอตีบ ไอกรนต้องไปหาฉีดข้างนอกแล้วทีนี้ข้างนอกเขาไม่มีแยกอ่ะ เขารวม ต้องไปตามหา ก็เลยกะว่าจะฉีดรอบเดียวไปเลย เจ็บรอบเดียวเสียเงินรอบเดียวไปเลยเพื่อนๆ แซ่บเผ็ดแซ่บแกงใต้เพื่อนๆผัดใส่ขมิ้นใส่พริกยังไงมันก็อร่อย เผ็ดนำ ผัดหมูหมูผัดมะเขือใส่ขมิ้น ใส่ขมิ้นไตปลาเพื่อนๆ เผ็ดแซ่บ เผ็ดมาก เวลาแม่กินเผ็ดแซ่บๆอะไรพวกนี้น้ำมูกจะไหลต้องขอ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ไม่รู้วันนี้จะมีฝนหรือเปล่าเนาะเมื่อคืนตกทั้งคืนเลย หนักบ้างเบาบ้างปล่อยๆบ้าง น้ำหูน้ำตาไหลแต่อร่อยนะ แกงใต้พริกเหลือง ผัดหมูมะเขือแล้วก็แกงไตปลาเพื่อน โอ้ยจะร้องไห้ เผ็ดอ่ะ เผ็ดมาก วันนี้เขาบอกก็มีฝน เขาบอกจะมีไปจนถึงวันที่เก้า หิวด้วยเผ็ดด้วยอร่อยด้วย เผ็ด เผ็ดแซ่บ แดดมันไม่มีเพื่อนๆ เสื้อผ้าแล้วก็จะเหม็นอับหน่อย กินมันนะ ผัดมะเขือ ผัดมะเขือหมูชิ้นพริกเหลือง แกงไตปลา เผ็ดแซ่บอร่อย แซ่บหลาย แม่แม่ลาลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ฝนจะตกอีกแล้วเลยรีบไปเก็บผ้าก่อน แซ่บหลายๆเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ